สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ช่อง plearn นะครับกับผมแปงคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับถ้าในปีนี้ผมไม่ได้รีวิวไม้รุ่นนี้ ไม้รุ่นนี้มาจากแบรนด์ Victor ครับชื่อรุ่นว่า AURASpeed HS Plus นะครับหลังจากที่ใช้งานต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในไม้ที่ดีที่สุดที่เคยได้ใช้มาในปีนี้เลยครับ HS Plus ต้องบอกว่ามันอยู่ในตระกูล Aura Speed ก็คือไม้สายสปีดนะครับ ได้เซเทวานนะครับมาเป็น Ambassador ให้นะครับ และในปัจจุบันใช้คู่มาเลนะครับอิซูดินก็ใช้ไม้รุ่นนี้นะฮะและล่าสุดก็เพิ่งไปคว้าแชมป์มา ส่วนตัวนะครับ ไม้ตัวนี้ต้องบอกจริงๆว่าเป็นไม้ที่ไม่สวยเลยครับ คือออกแบบมา เรียบๆมากนะฮะถ้าตัดสีออกไปเนี่ยนึกว่าไม้ test นะครับ พูดแล้วก็ต้องบอกว่าแปลกใจนิดหนึ่งสำหรับ Victor ตัวนี้ในเรื่องของการทำสีนะฮะ ถ้าดู จาก line up ของปีนี้ที่ Victor ออกไม้มาเนี่ย รุ่น top top สีสวยทุกตัวเลยฮะ แต่พอมาตัวเนี้ยมันจืดและมันดูโบราณมาก แต่ว่าพอมันไปอยู่ในมือของฝั่งตรงข้าม ผมรู้สึกว่าไม้มันสวยขึ้นนะฮะ เวลาที่แบบขอบโค้งๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันกระทบแสง สีตรงนี้นะครับ จะทำเป็นแบบว่ากึ่งๆว่าโดนแสงแล้วจะเหลือบนะฮะ พอมันไปอยู่ของไม้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ สวยกว่าตอนมันอยู่ในมือของผมนะฮะ แต่ว่าไม้ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของสีสันครับ เหมือนกับมีคำหนึ่งที่บอกว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกนะครับ สีสันแบบนี้แต่ว่า performance ของไม้บอกเลยว่าเป็นไม้ Victor ไม้หนึ่งที่ผมชอบที่สุด ใช้เวลาเกือบๆอาทิตย์นะฮะ กว่าจะตีลูกต่างๆได้ตามความต้องการของเรานะฮะ การวางลูกการกะน้ำหนักของไม้เนี่ยไม่ได้สามารถทำได้ดีภายในวันแรกๆที่ใช้นะฮะ ต้องปรับตัวประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าพอพ้นช่วงที่ปรับตัวไปแล้ว HS Plus ก็เป็นไม้ที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นด้าม free core นะครับ เสริมตูดพัน Over Grip ทับ แล้วก็ขึ้นเอ็น balance ของไม้เนี่ยอยู่ที่ สองเก้าเก้า นะครับ ซึ่งก็เกือบจะ สามร้อย เกือบจะค่อนไปในทางไม้บุกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังได้ในเรื่องของความเป็นไม้สปีดที่เฟรมมันเป็นทรงแบบตัดอากาศอยู่นะฮะ สำหรับไม้ตัวนี้เวลาตีแล้วเกมบุกเกมตบอะไรเป็นไง ต้องบอกว่าเกมตบเนี่ยทำได้ดีมาก เทียบเคียงได้กับไม้สายบุกเลยนะครับ อยู่ท้ายคอร์ตผมสามารถตบได้ ผม ผมรู้สึกเองนะฮะว่าลูกตบของผมเนี่ยรุนแรงแล้วก็วิถีลูกเนี่ยจิกขึ้นนะฮะ ช่วงแรกๆที่ใช้นะต้องตีให้วงมันช้าลงเลย เพราะว่าไม้มันไวมากๆจนแบบน่ากลัวนะฮะ ไม้มันไวมากจริงๆ แล้วก็ไม้มันค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจ เพราะว่ามันเป็นไม้สปีดที่มันบุกได้ดี ไม่รู้ว่าส่วนผสมและสูตรในการทำไม้ตัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ในไม้ตัวนี้แล้วนะครับ มันเป็นไม้ที่ครบในไม้หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมบุก ไม่ว่าจะเล่นเกมรับ หรือว่าไม่ว่าจะเล่นเกมสปีดที่ต้องการความไว ไม้ตัวนี้ให้ได้หมดนะครับ การออกแบบดีไซน์ของหน้าไม้นะครับ เป็น compact frame เล็กกว่าปกติ ทีแรกนะครับ คิดว่าจะตียากไหมในการเข้าจุด sweet spot ตรงกลาง ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะฮะ การตีเข้าจุด sweet spot ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ปกตินะครับ การตีจังหวะต่างๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรืออะไร แต่ในช่วงแรกๆที่ปรับตัวนะฮะ อาการที่จะเจอก็คือการผลักหลังของลูกเนี้ย มันไม่ถึงหลังเนี่ย มันจะโชยไปโชยมาแล้วก็จังหวะการตีของลูกเนี่ย ไม้มันจะไว ทีนี้พอไม้มันจะไว การที่เราตีด้วยวงสวิงเดิมเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถ control ลูกเนี้ยได้ไปอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดในช่วงแรกๆอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ ที่ ที่ทำให้แบบฝืนใช้ไม้ตัวนี้มาจนมันเป็นไม้หนึ่งที่รู้สึกว่าดีไม้หนึ่งเลย ถ้าในปีนี้แบรนด์อย่าง Yonex แปดแปด ดี Pro คือตัวพระเอกนะฮะ Li-Ning ก็ Harbortech เก้าพัน คือพระเอก ตัวนี้แหละ HS Plus ของ Victor เนี่ยก็คือพระเอกของแบรนด์ในปีนี้นะฮะ แต่ที่พูดอย่างนี้ก็คือมันมาจากความรู้สึกของผมคนเดียวนะฮะ ดังนั้นต่างคนต่างความรู้สึกนะฮะ อาจจะคิดต่างกันไปนะฮะ ถ้าเอารุ่นนี้ไปเทียบกับตัวแบรนด์อื่นนะฮะ อย่าง เก้าร้อย Maxsun หรือว่า Harbortech เก้าร้อย หรือว่า เก้าร้อย New เนี่ย คือไม้มันไม่ได้เป็นไม้ที่มัน friendly user ขนาดนั้นนะครับ ผู้ใช้มันต้องมีทักษะในระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อไม้หนึ่งมาตีแล้วคิดว่ามันจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว อาจจะทำให้ตีแบดไม่สนุก อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมอาจจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ากว่าจะปรับตัวเข้าเนี่ย มันเสียเวลานะครับ การตีแบดทั่วไปเนี่ยไม่ได้เอาไปแข่งขันอะไร อุปกรณ์อาจจะต้องการที่แบบว่าตีง่ายๆหน่อย ตีเอาสนุกหน่อยนะ แต่ไม้ตัวเนี้ยมันจะเป็นไม้ที่แบบเน้น performance อย่างจริงจังเลยนะครับ ผมไม่เถียงเลยนะฮะในเรื่องของ performance ของไม้ตัวนี้ คือทุกอย่างมัน มันคือความสุดยอดของ Victor ที่สามารถทำไม้ตัวนี้ออกมาได้ แล้วก็ให้ให้ feeling แบบนี้ได้ เรารีดเค้นประสิทธิภาพเน้น performance ตบจิกๆได้อยู่ท้ายคอร์ตเนี่ย take ตบได้แล้วก็เข้าไปซ้ำอะไรเนี้ย คือเป็นไม้ที่เน้น power ได้แบบแบบดีเลยแหละ ผมมองว่าไม้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไม้ที่เอาอยู่ทั้งในเกม power แล้วก็ในเกม speed นะฮะ แล้วก็พวกเกมรับอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นปัญหาครับ แต่ถ้าต้องการไม้ที่แบบตีแล้ว friendly user ตีง่ายๆเนี่ย ไปดู ร้อยเอ็กซ์ ก็ได้ถ้าจะชอบ Victor นะฮะ สรุปสำหรับไม้ HS Plus นะครับ ก็เป็นไม้ที่ performance สิบเต็มสิบ นะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับทุกคนไหม ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่เป็นนักกีฬามีทักษะพอสมควร ไม้ตัวนี้ตีได้สบายๆครับ แต่ใครที่เป็นมือใหม่ ไม่แนะนำให้ใช้ครับ ต้องพัฒนาทักษะให้มีพื้นฐานการตีการออกลูกนิดนึง แล้วก็ค่อยมาใช้ นี่คือการแนะนำอย่างจริงใจจริงๆ เพราะว่าไม่อยากให้ซื้อแล้วรู้สึกว่ามันตียากหรือว่ามันเป็นไม้ที่แบบ Victor ไม่ดี จริงๆของ Victor ดีนะฮะ แต่ว่าต้องเลือกให้ถูกตัวนิดนึงนะครับ ก็ไม้ตัวนี้ก็ยังวางขายกันอยู่นะครับ ใครสนใจก็หาซื้อได้เยอะเลยครับ ร้านตัวแทน Victor เยอะมาก ที่ Shopee Victor ก็มีนะฮะ แล้วก็ร้านออนไลน์ต่างๆ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ